สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แอดจะลงให้หนึ่งครั้งนะคะ เพราะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะว่างกันไหมเนาะนะคะ เดี๋ยวอาจจะลงคลิปสรุปหวยไทยเลยหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้าพรุ่งวันจันทร์นะคะ หวยลาวพัฒนาหยุดยังไงช่วยแจ้งแอดหน่อยนะคะทุกคน ทุก FC แอดรบกวนมาแจ้งแอดหน่อยนะคะ ว่าวันจันทร์เขาก็น่าจะปิดปีใหม่นะคะ น่าจะไม่ออกใช่ไหมคะ วันจันทร์มันก็วันที่ 30 แล้วเนาะ ไม่น่าจะออกนะคะ วันจันทร์ใช่ไหมคะ ยังไงก็รบกวนแจ้งด้วยเด้อค่ะ รบกวนแจ้งแอดหน่อยนะคะ เพราะแอดก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปหาข้อมูลค่ะ ไม่ได้ไปหาข้อมูล ไม่ได้ว่างไปดูอะไรเลยนะคะทุกคน ใครที่มีข้อมูลนะคะ ก็รบกวนแจ้งหน่อยเด้อ ก็ขอบคุณค่ะ อ้าว ตายแล้ว อันนี้หก เอา อันนี้แนวทางเล่นเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ วันหยุดนะคะ ก็เจอกันอีกทีน่าจะเป็นหลังปีใหม่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตแอดก็จะอัปเดตนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ใครที่ว่างนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดถามข่าวคราวนะคะ เป็นจังใดกันเนาะ FC ว่ารถเริ่มเยอะแล้วว่าซั่น ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยกันนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ อวยพรจนฮอดปีใหม่พุ้นละค่ะ <laughs> เนาะ ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ โอ้ วันปังมากเลยนะคะ สงสัยสิได้ของขวัญปีใหม่กันเฮ้ย ปังมากๆเลยนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ วันนี้ 3 ตัวแตก 16 กระดานนะคะ 3 ตัวแตก 16 กระดานเด้อ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางเล่นทั้งวันเล่นได้ทุกหวยเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมนั่นแหละค่ะ FC เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูเอานะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ฮานอย หวยลาวพัฒนา หวยไทย หวยอะไรได้หมดนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นเด่นเลขกำลังวันของทางช่องนะคะ สูตรนี้นะคะจะมีลาวเช้าให้ มีดาวปกให้นะคะ ดาวปกก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหยุดไหมนะคะ เขาบ่หยุดปีใหม่บ่เฮ้ย คืนนี้ไม่รู้จะหยุดไหมนะคะ ถ้าหยุดก็คงไม่ได้จิ้มนะคะ ถ้าไม่หยุดเราก็จัดไปนะคะ แนวทางของเรานะคะ โอ้ แต่ปังมากๆเลยนะคะ 3 ตัวแตก 16 กระดานนะคะ เอาจัดปีใหม่กันละบ่เนาะ เปิดเพลงค่ะ เปิดเพลง เปิดเพลงค่ะ ยังว่าเมื่อคืนนี้แอดเมาแม่ฮ้าง แอดได้ฟังเมิดคืนนี้ ผู้ใดล่ะมาฟัง มาเปิดแม่ฮ้างกระดักกระโดด <laughs> แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ข่อยจนร้องได้เลยค่ะ โอ้ย แม่ฮ้างกับเพลงอันอีหยังก็ โอ้ย เพลงอีหยังอันนะที่ดังๆช่วงนี้ อันอีหยังหมอลำแหน่จักหน่อย โอ้ย จำชื่อบ่ได้ โอ้ย แอดจนเขาเปิดอยู่ถนนพู้นเนาะค่ะ เขาก็สิเปิดเครื่องเสียงแข่งกัน ข่อยบอกแล้วว่าแม่นอันแถวสนามแข่งรถ อันเวลาเขากลับบ้านเนาะ เขาก็สิมีรถกระบะเนาะ เขาก็สิเปิดเพลงค่ะทุกคน โอ้ย ถ้าฟังรถเจ้าสิฟังเพลงใดวะ จนร้องได้ค่ะ อันกว่าสิจบเทศกาลร้องได้เลยค่ะ เพลงหมดสายค่ะทุกคน เวลารถมันติด มันติดดนเนาะทุกคนเนาะ เวลารถเยอะนะคะ นะ เห็น FC เพิ่นว่ารถเริ่มเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ไปได้นะคะ ยังเคลื่อนตัวได้นะคะ ยังคล่องตัว แต่ก็รถเริ่มหนาแน่น เพิ่นว่า เอ้ย แอดรายงานข่าว เอานะคะ ลาวเช้ายับเยินนะคะ หมายถึงตายนะคะ เจาะไม่เข้าเลยนะคะ โอ้ย ตารางก็ไม่เข้าหรือเปล่านะคะ ลาวเช้า โอ้ย จะเป็นอีหยังเนาะ สร้างทองเฮาหลอดดาวปกนะคะ ดาวปกเด้งเลยนะคะ ตัววิ่งตัวรูดนะคะ 58077 นะคะ เบิ้ลหวย หวยลาวพัฒนาสิเบิ้ลอยู่บ่คะ มันจะเบิ้ลอีกไหมคะทุกคนคืนนี้ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านทุกแนวทางเลยนะคะ คืนนี้นะคะ ขอให้ได้ค่ารถกันกลับบ้านทุกท่านนะคะ ค่ารถค่าเบียร์เนาะ แห่งสิเปิดหลายลังอยู่ FC ว่าหมูกระทะสั่งรอเลยค่ะ สั่งรอเลย ได้แท้แน่นอน เชื่อข่อย เชื่อข่อยโลด ข่อยเรียนมาค่ะ อีหลี เชื่อแอดโลดค่ะ ได้แท้ ได้แท้ มื้อแลงนี่หมานกันแท้ทุกคนเด้อ ขอให้เข้าหมดทุกคนเด้อ ไปตัวใดก็ขอให้หมาน ไปตัวใดก็ขอให้ปังค่ะ เอา มันคือเป็นแนวนี้เหรอเฮ้ย อันเว้าอันคลิปไปนำ เก็บของไปนำเด้อค่ะ ห้องหก หก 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 บ่มีทีบสิอยู่ละค่ะ ตามนี้เลยนะคะ มาดูนะคะ แนวทางของวันเสาร์อาทิตย์นะคะ 29 28 29 30 นะคะ โอ้ย ยังลงให้อยู่ค่ะ เพราะว่าแอดไม่อยู่วันที่ โอ้ วันที่ 1 นี้ทุกคนคงไม่ได้แนวทาง วันที่ 1 วันที่ 2 นี่แหละค่ะ ใครที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางได้นะคะ โอ้ย พวกเจ้าก็สิบ่หยุดกันเนี่ยบ่เฮ้ย <laughs> เอาเด่นนะคะ 890 เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน 87 86 85 97 96 95 นะคะ 07 06 05 นะคะ 805 นะคะ 9674 นะคะ 805 9674 890 897 860 867 590 597 560 567 นะคะ ดาวคืนนี้นะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ 00 09 08 10 19 18 นะคะ 20 29 08 นะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ตารางก็ตามนี้เลยค่ะ อันเว้าไวๆนี่อยากกินอันย่างกุ้งกับเขาเด้ สิไปกินย่างกุ้งค่ะทุกคน กุ้งย่าง ปลาหมึกย่าง คอเลสเตอรอล ว่าซั่น FC ว่า คอเลสเตอรอลทั้งนั้น โอ้ ตัวหยังก็บ่สนละค่ะ วินาทีนี้ แอดเก็บของอยู่ค่ะ เอามาดูไอ้นี้ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ แนวทาง เป็นจังใดกันแน่เนาะทุกคน เดี๋ยวแอดสิไปรายงานข่าวมาให้ฟัง รถหนาแน่นนะคะ รถหนาแน่น เย้ เพิ่นมา พากันมาฮอดแล้ว ม่วนทางกรุงเทพฯก็ได้ มันก็พากันมาฮอด ออกมาแต่เช้าพุ้นค่ะ <laughs> ไปรับหลานที่สนามบินด้วยนะคะ โอ้ เด็กน้อยม่วนมันได้ของขวัญปีใหม่กันเถอะ เฮาก็เปิดขวดแล้วค่ะ ปีใหม่เฮา มื้อแลงนี่แหละเด้อ แอดสิพาให้ของขวัญ สามตัวตรงเนาะ ลาวพัฒนา ว้า เอานี่นะคะ ทุกคน เล่นทั้งวันนะคะ ของเสาร์อาทิตย์นะคะ วันที่ 28 เนาะ 28 29 30 อีหยังก็ว่าไปค่ะ ทุกคนขออภัยเด้อ แอดก็อัดคลิปไปนำค่ะ เซ็ตของไปนำค่ะ บ่เฮ็ดมันสิบ่แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เด่น 1 2 3 นะคะ โอ้ เลขต่ำเฮ้ย 13 14 15 23 24 25 33 34 35 ค่ะทุกคน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยค่ะ เอาในตารางนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 โอ้ เลขลงต่ำเถอะเสาร์อาทิตย์ 1 2 3 1 2 5 1 4 3 1 4 5 3 2 3 3 2 5 3 4 3 3 4 5 นะคะ โอ้ย จัดไหมทุกคน หวยคือมีแต่สาม แต่ละลาวพัฒนาข่อยสิดับอยู่บ่เฮ้ย เอาพินิจพิจารณานะคะ วิเคราะห์ดูนะคะ จัดไป จัดไป ไผมักก็จัด ไผบ่มักก็บ่จัดเนาะทุกคน เอาแคปแล้วบ่คะ แคปเบิ่ง เลขธูปไม่ได้เอาให้นะคะ เลขธูปหลายตัวโพดเลย โอ้ย หลานมันจับให้เนาะ นั่นล่ะ เพื่อฟลุกกันค่ะ <laughs> หลานน้อย ตั้งแต่อันตื่นมานี่มันบอกหลายตัวแล้วค่ะ หวย จักสิบอกเอฟซีตัวใดเนี่ย ซอยกันทำมาหากินว่าซั่น โอ้ย ตั้งแต่ตื่นนี่มัน เดี๋ยวไผถามมันก็บอกค่ะ บอกว่าคือกันจักตัวว่าติ เอาลองดูค่ะทุกคน หมานเฮงปังกันนะคะ แคป สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เหมือนแอดลืมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นโล่งๆ เนาะ